จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
มาถึงก็โดนแสกแล้วคิดดู ยัดสิ
ล่าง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  นี่ไปไหนกิ๊บไปไหน กิ๊บเข้าไปเลยพี่กิ๊บกิ๊บเข้าไปเลย มาโดดอยู่นะ <laughs> ดูเล่นน่ะ
ไม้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  ไม้ไม้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออสวย หนึ่งศูนย์ เราจะห้าศูนย์มันตะเกีย เออห้าศูนย์
ระวังมาระเบิดดักแล้วกันพูดจริง
เดี๋ยวดูห้องน้ำเองใครก็ได้ดูลง
ระวังมาระวังมาบนนะเว้ยระวังมาบน
บนดิ
บนบนบน บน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  บนวางแล้วอยู่แถวรถอ่ะ
เฮ้ยกลาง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 ไปบนแล้วอ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว
L L
แก้เลยแก้เลยแก้ยังวะ
โดนแฟดโดนแฟด
ยังไม่วางเหรอ หลังมงหลังมงหลังมงช่วยเพื่อนหน่อย เออ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมลุงลุงแมนเชื่อม
เชื่อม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 เอ้ยยะ
ล้อมตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ห้าศูนย์เว้ย ลองใจ
อย่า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  อายเขาอายเขา
ดูลงล่างให้คนหนึ่งดิ
บนบนบนระเบิดบนเยอะ
บอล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 หมดบอลหมดบอลเยอะมากระเบิดมาบานเลย
อ้าวฆ่าพวกเดียวกันตาย อุ้ยเข้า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 เจ็บตัวหนึ่ง
บนซากบานเลยเพอร์ซี่ก็ซากมอสก็ซาก
โอ้โหโคตรซ่าเลยตัวเนี้ย
บนเข้าแอลแล้ว
โอ้โหเข้าเต็มหูเลย
เอาหัวไปตัวหนึ่ง
หนึ่งแดงมันเจ็บนะครับ ไม่รู้นะแต่เข้าหัวสามนัดเลยอะ
เขาเกิดปะ
แต่แถวเกิดครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วันนี้วันนี้เริ่มเล่นขึ้นแล้ว ตอนนี้
ขึ้นดิพวกมึงยามไอ้เหี้ย เป็นแดงพวกมึงก็ยามกันมันไม่ขึ้นหรอก
พวกผมเป็นรปภ
บนไม่มีบนไม่มี
รู้สึกว่านู่นเลยนะล่างอ่ะ
บนไม่มี
กลางกลางกลาง
เออใช่ ไปลุยเข้า
เออ
น้ำมา
L ซาก L ซาก L ตายยัง
ไปเกิดมาแล้วไปเกิดแล้วไปเกิดมามั้งไอ้คมยิงแล้ว
ห้องน้ำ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 
ตรงไหนตรงไหน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้เก้าศูนย์นะดัวดัวสไนด์ กลางกลางดันกลางดันมากลางดัน
ตอนนี้ได้อัดไว้ปะเนี่ย
บนบนก็มี
บนก็มีนะ
กลางดันว่ะ
แต่ไม่เยอะไม่เยอะบนไม่เยอะหรอก
ล่างจะลงล่างแล้วจะลงล่างแล้ว
บนมีบนมี
ไอ้ยบนว่ะบนว่ะบนกลางมาบนแล้ว
ออกหนีไปคนนึงแล้วเว้ยออกหนีแล้วเว้ย
บนบน
บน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 เจ็บแล้วเจ็บบานเลย
กระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่ง
กลางกลางมากลางมาระวัง
ตักแล้วพี่ยิงยิงพกยิง
โอ้โห ห้าสิบเอ็ดศูนย์เย็ดเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะเว้ย
หกสองที่สองครับ
ได้อัดไว้ปะได้อัดไว้ปะ
เละ <laughs>
ไอ้เหี้ยเนี่ยเก็บเก็บมาห้าศูนย์ก็เอาลงไปเลย อ่ะ เออ
นี่ครับ แค่นี้โคตรกากเลยครับ